สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรี limited จำกัด 14,000 ชิ้นนะครับ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้อยู่ใน map Despicable Me เหมือนเดิมนะครับ ของฟรีชิ้นนี้มีชื่อว่า Gru Scarf นะครับนะ ซึ่งตัวของฟรีชิ้นนี้ก็เป็นผ้าพันคอของ Gru นั่นแหละนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ด่านะครับ ชื่อตัวละครมันชื่อ Gru จริงๆนะครับ อยู่ในเรื่องDespicable Me แหละนะครับ ก็วิธีการรับอย่างแรกก็ให้เราเข้ามาใน map เหมือนเดิมเลย เมื่อเรานะครับเข้ามาใน map แล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องทำนะครับก็คือให้ทุกคนนะครับทำการเตรียมกล้วยทั้งหมด 15,000 ชิ้น ซึ่งกล้วยเนี่ยเราสามารถได้จากการเล่นมินิเกม obby ต่างๆนะครับทั้ง 3 มินิเกมที่คลิปเก่าเคยเล่นนะครับหรือว่าจะเล่นมินิเกมใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งมินิเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Fail Mode นั่นเองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราทำการกด E แล้วก็กดเล่นได้เลยนะครับนะซึ่งมินิเกมนี้นะครับนะจะเป็น obby คล้ายๆ Tower of Hell แต่เพียงแค่ว่าจากที่เราขึ้นไปด้านบนนะครับจะเป็นการที่เรานั้นกระโดดลงมาด้านล่างนั่นแหละกระโดดลงมาเรื่อยๆนั่นแหละอ้อแล้วก็ในขณะที่เรากำลังเล่น obby กระโดดไปเรื่อยเนี่ยนะครับมันจะมีกล้วยอยู่ระหว่างทางเดินของเราอยู่นะครับซึ่งเราสามารถเก็บได้นะครับแล้วก็มันจะมี checkpoint ด้วยนะถ้าเกิดเราผ่านแต่ละด่านนะครับก็คือถ้าเกิดเราเผลอแบบตกร่วงไปเงี้ยมันจะพาเราวับไปยังจุด checkpoint ของเราแหละนะครับที่ checkpoint ล่าสุดนะฮะที่ save ล่าสุดนั่นเองก็เมื่อทุกคนนะครับลงมาถึงชั้นล่างสุดแล้วก็ทุกคนนะครับทำการเดินมาตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเดินมาถึงมันก็จะโชว์นะครับว่าเราทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดทุกคนทำเวลาตามนี้ก็จะได้กล้วยประมาณนี้เลยนะเมื่อทุกคนนะครับเก็บกล้วยครบ 15,000 ชิ้นแล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ตู้สีน้ำเงินนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับจอนะแล้วก็ให้ทุกคนนะครับทำการกด E นะเหมือนคลิปที่แล้วเลย เมื่อกดแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดมันมีเวลาแบบนี้แสดงว่าของหมดนะครับเราต้องรอมัน restock นะแล้วก็เวลาที่มันจะ restock ก็ทุกคนนะครับมาเช็คดูเพราะว่ามันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบเมื่อเวลามันนับถอยหลังครบแล้วเนี่ยมันก็จะมีของปล่อยออกมาให้เรารับนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการรับมันก็จะมีปุ่มให้เรารับอยู่ก็เราทำการกดปุ่ม buy หลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราทำการกดซื้อตัวไอเทมนะครับก็วิธีการรับมันก็มีเท่านี้แหละเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ก็ไปแล้วครับ bye